มานี่เร็วผู้ช่วยเอาคุกกี้สุดโปรดของฉันมาด้วย ฉันจะใช้คุกกี้ตกแต่งบ้าน ใช่แล้วต้องติดตรงนี้ที่ประตู และก็ส่วนกลมๆก็ติดตรงนี้และต้องมีหญ้า คุกกี้สามเหลี่ยมอีกอัน ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม เยี่ยมมากออกไปได้แล้วโอ้โห เส้นเลือดสีแดงสวยจังฉันอยากดื่มเลือด มานี่มาโอ้ยอาหารมื้อเย็นของฉันฉันถูกช็อตหยุดยังไงเนี่ย เมื่อกี้คืออะไรคิดเองมั้ง ฉันต้องอยู่ห่างๆจากเธอดีกว่าไม่ได้กินมื้อเย็นเลยแถมถูกไฟช็อตด้วยเอาแล้วนี่ใครอะเฟรดดี้เดอะแบร์ มาสิเดี๋ยวช่วย ไม่ต้องกลัวนะเราเพื่อนบ้านกันโอ้ยขอบคุณนะ ทีนี้ช่วยหน่อยได้ไหม ฉันมีป้ายที่มีรูปและก็ชื่อของฉัน ช่วยเอาไปแขวนบนหลังคาได้ไหมล่ะ แน่นอน สมบูรณ์แบบขอบคุณนะ และก็ติดป้ายตรงนี้ ฉันก็ต้องการอะไรบนหลังคาเหมือนกันฉันอยาก สีแดงใช่แล้วสีแดงแบบเลือด ใช่ฉันคือแดรคูล่าฉันชอบเลือดสีแดง น่ากินจังเลย อีกนิดเดียวเท่านั้น เท่านี้ก็พร้อมแล้ว ผิดพลาดผิดพลาดใครขว้างถังใส่ฉัน หาเป้าหมายหาเป้าหมาย เจอเป้าหมายเฟรดดี้โดนโจมตี โอ้ ไม่สนุกเลยที่ต้องเสียหัวไปกลางวันแสกๆแดรคูล่าช่วยฉันหาหัวหน่อยแป๊บนึงแมนแป๊บนึงนะเพื่อนรอแป๊บ เอานี่ไง ใช่แล้ว เรียบร้อย ขอบคุณแดรคูล่างั้นฉันไปก่อนนะโอ้ จะไปไหนเนี่ย เขาคงเพี้ยนไปแล้วงั้นถึงเวลาฉันต้องตกแต่งบ้าน มาเพิ่มค้างคาวกันในหนังสือเวทมนต์ของฉัน อ่าฮะเจอแล้ว มาร่ายคาถากันเถอะ ค้างคาวทุกตัวบนโลกใบนี้มาที่บ้านฉันเดี๋ยวนี้ ค้างคาวลูกๆของฉันจงมา เร็วเข้ามาเลย เก่งมาก เยี่ยมสำเร็จ ดูสิทุกคนตอนนี้บ้านของฉันมีตาปีกและปากของค้างคาว สมบูรณ์แบบฉันชอบคาถานี้ งั้นเข้าไปข้างในกันเถอะ เอ้า ลูกบิดหักนะงั้นไม่เป็นไรฉันมีบางอย่างที่ดีกว่า มันก็คือมือโครงกระดูก มันจับได้ถนัดกว่าเยอะเลย ตอนนี้บ้านของฉันเจ๋งที่สุด บ้านของฉันก็เสร็จแล้ว โอ้เฟรดดี้ก็เหมือนกัน ใช่แล้ว บ้านของเขาก็ดูดีเหมือนกัน งั้นก็เข้าไปข้างในกันเลย ได้เวลาตกแต่งภายในบ้าน ในนี้ทุกอย่างดูน่าเบื่อไปหมด เราต้องตกแต่งผนัง ฉันมีไอเดีย ใช้ตาที่สามฉายก้อนเมฆบนผนัง มันน่ารักมากๆ สุดยอด ฉันพอใจ และทีนี้ต้องมีชั้นวางรูปก้อนเมฆ วางตุ๊กตาตัวโปรดของฉันบนนั้น และเราจะทำรั้วจากชิ้นไม้นี้ และก็แขวนไว้ที่ผนัง ติดลงไปเลย และแน่นอนที่พื้นเราต้องทำอะไรบางอย่าง ฉันตัดสินใจบดคุกกี้ เพื่อพื้น มันทั้งนุ่มและก็กลิ่นหอม ฉันว่าน่าจะพอแล้ว ต่อไปเราจะทำเฟอร์นิเจอร์ มีโต๊ะ และจากนั้นวางหมูทองคำไว้บนนี้ บ้านของฉันอะไรกันเนี่ย ค้างคาว มันเข้ามาได้ยังไง ต้องถูกทำลาย ถูกทำลาย โจมตีไม่ทัน แต่อย่างน้อยก็ออกไปแล้ว เฮ้ย ตุ๊กตาเกือบจะเผาฉันแล้ว ที่นี่น่าเบื่อเกินไป มาลองเพิ่มแสงสว่างกันดีกว่า ไฟนีออนตรงนี้ และตรงนี้ด้วย มีป้ายทางออก เพื่อทุกคนรู้ว่าต้องไปทางไหน มาแขวนรูปเพื่อนคนโปรดของฉันดีกว่า แขวนไว้ตรงนี้เลย และที่มุมนี้จะมีโต๊ะสีเหลือง ที่เราจะวางของเล่น ใช่แล้ว พวกมันน่ารักมาก และก็มีเยอะด้วย และมุมนี้ก็มีทีวี ดูสิ ฉันมีกล้องเพื่อดูเพื่อนบ้านของเราทุกคน ฉันมีกล้องจากทุกจุด แม้แต่ในบ้านของแดรคูล่า โอ้ ใช่แล้ว ฉันต้องการโต๊ะมานี่มา ใช่แล้ว มันคือโต๊ะและสัตว์เลี้ยงของฉัน น่ารักมากเลย มารักกันหน่อยสิ เจ้าขนฟู เอาล่ะมาตกแต่งต่อ ที่โต๊ะจะมีเทียน และแน่นอนต้องมีรูปเจสที่รักของฉัน เธอเป็นคนธรรมดา น่าเสียดาย เธอเหลือแค่หัวกะโหลกเท่านั้น มันอยู่นี่นะที่รัก โอ้ ที่รักของฉัน มาเพิ่มเทียนอีกดีกว่า ใช่ พอแล้วล่ะ ฉันนี่เก่งจริงๆ มาดื่มเลือดสดๆกันดีกว่า อร่อย แล้วนั่นอะไรนะ กล้องเหรอถามจริงเฟรดดี้ อยู่ไหนน่ะเป็นคนทำใช่ไหมอุ๊ยโดนจับจนได้ แต่ไม่เป็นไรฉัน ติดจอเพิ่มแล้วฉันดูเพื่อนบ้านจากจอแต่ละจอได้ โอ้นั่นไงตุ๊กตาของเราออกมาแล้ว น่าสนใจจังเธอจะไปไหน โอ้ไม่นะเธอเจอกล้องของฉันอีกตัวหนึ่ง โอ้ยแย่จังตุ๊กตากล้าได้ยังไงเนี่ย ฉันจะจัดการเธอ นี่ เพื่อนบ้าน มายุ่งกับกล้องของฉันได้ยังไง อย่ามาแอบดูฉันเฟรดดี้ แต่ฉันอยากทำ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆไม่ต้องทะเลาะกันเราคือเพื่อนบ้านกันนะ มาดื่มเลือดกันดีกว่า เอาสิลองดู โอ้ อะไรไม่ดื่มเลือดกันเหรออุ๊ย งั้นก็ฉันไปก่อนดีกว่า บินหนีดีกว่าอย่างนี้บ๊ายบาย ฮ่าเพื่อนบ้านไม่ต้องพยายามหรอก พวกเธอจับฉันไม่ได้แน่นอน ฮะไม่โดนไม่โดนไม่โดนอีกแล้ว เป็นไงล่ะ ฉันเก่งที่สุดไปแล้วนะทุกคน ฮ่าขอคิดก่อนนะอ๋อใช่แล้วก่อนอื่นก็มาทาสีบ้านเป็นสีชมพูกันต้องใช้เวลานานมากกับเครื่องสำอางงั้นฉันจะใช้สีไปเลยทันที เทสีลงไปที่บ้าน และมันจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นสีชมพู วิเศษไปเลยทีนี้เอาแปรงมา แล้วก็ทาสีบ้านข้างในกัน อ๋อออกมาน่ารักมาก โอ้แซคนี่มันแปรงของฉันนะทำอะไรเนี่ย อะไรเหรอฉันก็ต้องทาสีบ้านเหมือนกันเฮ้ยอย่าขี้งกเจนิส จำไว้เลย งั้นฉันจะใช้กระป๋องสีแทนมันทำให้บ้านฉันเปลี่ยนสีเร็วกว่าแล้วก็สวยกว่าด้วย ใช่แล้วสีออกมาสวยงามมาก โอ้โหสีสวยจังโอ้ไม่นะสีโดนหน้าฉัน ต้องรีบเช็ดออก โอ้โอ้ตลกจังเลยอะ หยุดหัวเราะนะโอ้โหผ้าเช็ดหน้าน่ารักจัง นึกไอเดียออกแล้ว ฉันจะติดวอลเปเปอร์ทั้งห้องด้วยสิ่งนี้แหละและมันจะออกมาสวยมากๆ ใช่แล้ว น่ารักจังเลย สวยตรงไหนอะ ออกไปไกลๆนะแซค อ๋อนึกออกแล้ว ทากาวแล้วก็ติดที่หน้าแซคไปเลยจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าเขาอีก โอ้ยเจนิส คิดว่าตลกหรือไงอ่ะไม่ตลกเลยนะโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะไม่นะคิ้วฉันหายไปจะเอามันกลับคืนยังไงอ่ะเอ้ย งั้นลองเอากลับคืนที่เดิมดีกว่าโอ้สำเร็จ โอ้ยเขายังชั่ว ทีนี้ฉันจะทำวอลเปเปอร์เอง แค่ต้องวาดลวดลายสวยๆเท่านั้น และจากนั้นก็ตัด สมบูรณ์แบบ ขอบคุณเจนิสสำหรับไอเดียดีๆ ทีนี้ฉันต้องทำก็คือติดกาว ใช่ ติดไปเลย โอ้เอาให้ทั่วห้อง เจ๋งมาก และหุ่นยนต์ของฉันก็ชอบเหมือนกัน มันเต้นด้วยเห็นไหมอะ เหลือเชื่อ และฉันต้องการนิตยสารด้วย มีไอเดียดีๆมากมายในนี้ โอ้ดูสิ ห้องของบาร์บี้สวยแค่ไหน เราต้องการมันจริงๆ เริ่มจากตรงไหนดีนะ อ๋อจริงด้วย ก่อนอื่นก็เอาโซฟาสีชมพูมา แล้วก็มีเก้าอี้ โต๊ะกาแฟ ของตกแต่งต่างๆ รูปภาพ และนี่คือที่ที่บาร์บี้ของฉันจะพักผ่อนและก็จิบชา และฉันก็จิบกับเธอด้วย เออเลิศเวอร์ มาทำกันต่อ ทีนี้เอาตู้ลิ้นชักมาวางตรงนี้ มีเก้าอี้หมอนนุ่มๆ ใช่แล้ว และบาร์บี้จะมาดูทีวีกัน ทีนี้เธอสามารถดูรายการที่เธอชื่นชอบได้แล้ว โอ้นี่มาอะไรกันเนี่ย ฉันเอารีโมทมาเอง เปิดสิ่งที่ฉันชอบดีกว่า ใช่ ฉันชอบรายการเกี่ยวกับหุ่นยนต์ เจนิส ดูสิตลกจังเลยอะ นี่อะไรนะ แซกออกไปซะ โอ้ก็ได้ โอ้ หุ่นยนต์ของฉันก็มีทีวีเหมือนกัน เราจะแขวนมันที่ผนัง ใช่แล้วเราต้องมีโต๊ะ ลำโพงขนาดใหญ่ ที่กำแพงก็มีโปสเตอร์ และก็มีเก้าอี้ตรงนี้ด้วย และโต๊ะหนังสือที่มีการ์ตูน ใช่ หุ่นยนต์ของฉันสามารถเต้นที่นี่ได้ มันชอบดนตรีอิเล็กโทรมากๆ ใช่ โอ้ไม่นะ เพื่อนบ้านของเราเสียงดังมากแย่ที่สุดเลย พอกันทีแซก ปิดเพลงเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะจัดการนาย เยี่ยมมาก ค่อยยังชั่วหน่อยขอบคุณ งั้นฉันจะแบ่งที่นั่งให้แล้วกัน โอ้ ที่นั่งเจ๋งอะวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็มีโต๊ะด้วย แล้วก็มีเกม ฉันกับหุ่นยนต์ชอบเล่นเกมด้วยกัน ใช่แล้ว ชั้นแรกสำเร็จแล้วล่ะ ฉันก็เหมือนกัน ดูสิ ดีกว่าด้วย โอ้บาร์บี้ของฉันไม่มีที่นอนน่ะ ต้องหาที่นอนให้เธอแล้ว ดูสิที่รัก เตียงสวยมากๆเลย มีม่านด้วยนะ และบาร์บี้ของฉันต้องมีที่แต่งหน้าด้วย นี่คือโต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้เหมือนกันนะ ทีนี้บาร์บี้ของฉันก็มีที่ไว้แต่งหน้าแล้วอ้ออะไรเนี่ย ไม่ได้การแล้ว เสื้อผ้าตุ๊กตาบาร์บี้ต้องวางเกะกะแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องมีตู้เสื้อผ้าให้เธอ แขวนเสื้อผ้าตุ๊กตาบาร์บี้ไว้ข้างใน และจากนั้นก็ตกแต่งโต๊ะอีกมากมาย บาร์บี้มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะโอ้ชุดนี้เหมาะกับเธอจริงๆแซกเป็นไงน่ารักไหมฮะ ไม่น่ารักเลยออกไปซะอย่าไปฟังเขาบาร์บี้เขาไม่เข้าใจอะไรเลย เธอไม่น่าถามต่างหาก ดูนี่สิฉันมีที่นอนแคปซูล ติดไว้ตรงนี้แล้วก็มีที่มองเห็นอวกาศด้วยเหมือนหน้าต่างอะและจากนั้นก็มีหนังสือและอาหาร หุ่นยนต์ของฉันมีของต่างๆมากมายเอามาวางที่ชั้นวางของให้เต็ม มีเก้าอี้ และมีกล้องโทรทัศน์ สุดยอด ว่าไงล่ะเจนิสก็งั้นๆน่ะเดี๋ยวก่อนเธอยังไม่เห็นนี่ โอ้น่าสนใจมากๆเลยอะ ดาวมากมายเต็มไปหมด โอ้เจ๋งมากเลย ฉันแค่ล้อเล่นไม่เห็นเจ๋งเลยอะไรอะฉันรู้นะว่าเธอชอบ และ robot ของฉันก็ชอบเหมือนกัน robot เป็นอะไรไปอะ เสียงมาจากไหนโอ้นั่นเสียงจากท้องนี่นะมันหิวแล้วงั้นไม่ต้องห่วงนะฉันมีห้องครัวด้วยล่ะ ในตู้เย็นนี้มีของอะไรเนี่ยมีแต่ผักและก็ผลไม้อะอย่าแหยง ฉันจะเอาของอร่อยๆใส่ตู้เย็น อย่างพิซซ่า ต้องแบบนี้สิฉันชอบพิซซ่ามากกว่า เอามาวางอีกดีกว่า เข้าใจแล้วใช่ไหมเพราะว่าชั้น3ของเราคือห้องครัว มีโต๊ะ แล้วก็มีที่ทำอาหาร เดี๋ยวก่อนนะหุ่นยนต์ไม่ชอบทำอาหารนี่นะ ออกไปดีกว่า แล้วก็มาติดเกมอาร์เคดกัน ต้องแบบนี้สิสนุกกว่าด้วย ใช่เห็นแล้วว่า robot มีความสุขเจนิสเธอทำอะไรอยู่อะ ฉันกำลังเก็บผักและผลไม้ไงบาร์บี้ของฉันชอบมันมาก ใช่มีเต็มตะกร้าเลย น่ารักมาก เอาละ เอามาวางที่ชั้นกันมีแอปเปิลพริกหยวกกล้วย แต่ว่าไม่ดีกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้ว เอากระเป๋าและก็รองเท้ามาวางที่ชั้นวางดีกว่า ดีขึ้นเยอะเลย ใช่ ฉันมั่นใจว่าบาร์บี้ชอบแบบนี้มากกว่า และแทนห้องครัว ฉันจะทำเป็นตู้เสื้อผ้า บาร์บี้ของฉันมีเสื้อผ้ามากมาย ทีนี้ก็มีพอแล้วสำหรับแขวนเสื้อผ้า โอ้ยแย่ที่สุดเลย ออกไปให้พ้นแซกอย่าขวางทาง ดูนี่สิฉันมีสติกเกอร์หุ่นยนต์ด้วย มันดูเหมือนของฉันเลยใช่ไหมล่ะมาติดไว้ที่หลังคากันทุกคนจะรู้ว่านี่คือบ้านของหุ่นยนต์เจ๋งดีเนาะ ฉันก็มีสติกเกอร์เหมือนกัน บาร์บี้ของฉันเองทุกคนจะรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของบาร์บี้ พวกเธอทุกคนเก่งมากเลย แซกสร้างบ้านสุดเจ๋งให้หุ่นยนต์ของเขามันดูสุดยอดมากไฮเทคและเท่แบบสายอวกาศส่วนเจนิสมันคือบ้านบาร์บี้สีชมพูที่สดใสเหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารเลย ฉันยังมีห้องลับอีกห้องหนึ่งด้วยนะ ถ้ากดตรงนี้มันจะแสดงห้องควบคุมขึ้นมา และหุ่นยนต์ของฉันจะเข้าไปในนี้ แล้วก็มีปืนยิงเจ๋งๆด้วยสุดยอดเลย ห้องลับใต้หลังคาเหรออ๋อ ส่วนฉันก็มีเหมือนกันห้องเล็กๆน่ารักสำหรับบาร์บี้ นี่คือที่นั่งสุดโปรดของเธอและสัตว์เลี้ยงของเธอ ใช่ มันอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็บาร์บี้ชอบพวกมันมาก โอ้โหน่ารักจังเลย เหลือแค่ต้องทำอะไรอีกนะอ๋อใช่แล้วส่วนหน้าบ้านให้บาร์บี้ เราจะปูหญ้า มีเก้าอี้เพื่อพักผ่อน แล้วก็ร่มตุ๊กตาคนแคระเท่านี้ก็เรียบร้อย ถามจริง ฉันมีไอเดียที่เจ๋งกว่า ฉันจะปูพื้นสีน้ำเงิน และติดตั้งอุปกรณ์การบินอวกาศทั้งหมด แทนนี่ไงบ้านฉันเจ๋งกว่า เอาล่ะทุกคนมาดูกันด้วยครั้งบ้านของบาร์บี้ และจากนั้นมาดูบ้านหุ่นยนต์ บอกเราในคอม